สวัสดีครับเปื้อนๆ วันนี้เฮาคนเมืองอู้กำเมืองกั๋นเต๊อะ มีสิบสำนวนภาษิตล้านนา เป๋นคติสอนเตือนใจ๋เฮาสมัยก่อนมาฝากเปื้อนๆกันนะครับ สำนวนภาษิตมีเนื้อหาอย่างใดพ่อง เดี๋ยวเฮาไปฮับชมกั๋นได้เลยครับ เสียมบ่คม หื้อใส่ด้ามหนักๆ กำอู้บ่นัก หื้อหมั่นฮ่ำหมั่นเฮียน หมายความว่า เสียมที่ใช้ขุดดินที่ไม่ค่อยมีความคมมักจะขุดดินได้ลำบาก ถ้าหากเราได้ใส่ด้ามให้มันหนักๆ ก็จะสามารถใช้งานได้ดีมากขึ้น ดังเช่นคนเรานั้น ถ้าหากไม่มีความรู้ก็จะไม่สามารถทำประโยชน์อะไรได้เลย ดังนั้นเราจึงควรแสวงหาความรู้ใส่ตัว โดยการเรียนหนังสือด้วยความขยันหมั่นเพียร ยินกำเก๊าหูจะไปถูออกปากจักยากใจ๋กำลูน หมายความว่า หากเราได้ยินได้รับฟังเรื่องราวใดๆมา ก็อย่านำไปพูดบอกต่อออกไปในทันที บางทีอาจจะเป็นเรื่องเท็จหรือเรื่องไม่ดี หากพลั้งเผลอพูดออกไปโดยไม่ได้กลั่นกรองและไตร่ตรองให้ดี อาจจะทำให้เสียใจในภายหลังได้ ดำน้ำหื้อหันทราย นอนหงายหื้อหันฟ้า หมายความว่า เวลาเราดำน้ำก็ต้องดำให้ลึกที่สุดจนเห็นพื้นทรายใต้น้ำ เวลาเรานอนหงายก็เช่นกัน ก็ต้องนอนหงายให้สามารถมองเห็นท้องฟ้าได้อย่างชัดเจน เป็นคำเปรียบเทียบว่าการที่เราจะทำอะไรก็ตาม ควรทำให้สุดความสามารถ ให้เกิดมรรคผล อย่าได้ท้อแท้หรือท้อถอยหยุดกลางคัน ปากเป๋นธรรม ใจ๋ดำเหมือนมิ่นหม้อ หมายความว่า คนที่ทำตัวเองเหมือนผู้ทรงศีลอันดี พูดแต่เรื่องบาปบุญคุณโทษ แต่แท้จริงภายในจิตใจนั้น คับแคบ ดุร้าย ไร้ศีลธรรม ซึ่งตรงกับสำนวนไทยภาคกลางว่า มือถือสากปากถือศีล หรือปากปราศรัยน้ำใจเชือดคอ กิ๋นเมื่อใจ๋ยัง กิ๋นเมื่อดังสาบ หมายความว่า ยามเมื่อมีชีวิตอยู่ ร่างกายยังแข็งแรงสมบูรณ์ดี จมูกก็ยังคงได้รับกลิ่นของอาหารเป็นปกติ อยากจะกินอะไรก็สามารถกินได้สมใจอยาก หากเมื่อร่างกายเจ็บป่วยไม่สบายขึ้นมาเมื่อใดนั้น อาหารรสชาติแสนอร่อยแค่ไหนก็ย่อมทานไม่ลง และเมื่อตายไปถึงแม้อาหารจะมีราคาแพงเลิศหรูเพียงใด ก็ไม่มีโอกาสได้ลิ้มลองรสชาตินั้นได้ กิ๋นข้าวบ่ลำ จ้างลำเมื่อตอน เมียบ่งาม จ้างงามเมื่อนอน หมายความว่า กินข้าวไม่อร่อย ย่อมจะอร่อยในมื้อกลางวันเพราะความหิว ภรรยาที่ว่าไม่สวย ย่อมจะสวยเมื่อยามนอน เป็นการเปรียบเปรยไว้ว่าของบางสิ่งบางอย่าง ดูเหมือนไม่มีคุณค่าอะไรเลย แต่ท้ายที่สุดแล้วนั้น มักจะมีคุณค่าก็ต่อเมื่อกาลเวลานั้นมาถึง อู้หื้อเปิ้นฮัก ยากนักจักหวัง อู้หื้อเปิ้นจัง กำเดียวก็ได้ หมายความว่า การพูดให้เขามารักนิยมชมชอบเรานั้น เป็นเรื่องที่ยากยิ่งกว่าการปีนเขาปีนดอยเสียอีก ส่วนการพูดที่จะทำให้เขาเกลียดชังนั้น ง่ายนิดเดียว พูดเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่ต้องพูดให้มากความ พูดเพียงคำเดียวก็ทำให้เขาเกลียดชังได้แล้ว คนโบราณจึงกล่าวเตือนสติลูกหลานไว้ให้ระวังคำพูดของตนเอง ห่อมหนูหนูไต่ ห่อมในในเตียว หมายความว่า ความถนัดของแต่ละคนย่อมแตกต่างกัน ความสามารถของแต่ละคนก็ย่อมไม่เหมือนกัน การมีอาชีพหรือการงานแต่ละคนย่อมเลียนแบบกันไม่ได้ ทางใครก็ทางมัน เหมือนทางของหนู หนูก็ย่อมใช้เป็นทางเดินของมัน ส่วนทางของกระรอก กระรอกก็ย่อมใช้เป็นทางเดินของมันเช่นกัน เลือกตังแรก ได้แจกก้นปุ๊ด หมายความว่า คนที่เลือกซื้อของเลือกแล้วเลือกอีก เลือกไปเลือกมา สุดท้ายได้ตะกร้าสะพายหลังที่ก้นขาดกลับมา ซึ่งถือว่าได้ของไม่ดีกลับมาแทน เป็นการเปรียบเทียบสำหรับการเลือกคู่ครองของหนุ่มสาว เลือกคนไหนก็ไม่ถูกใจสักที เลือกไปเลือกมาสุดท้ายก็ได้คนไม่เข้าท่าเข้ามาแทน จ๊อกป๊อกไหนก็ป้อ จ้อว่อไหนก็กวัก หมายความว่า ในสายแม่น้ำแผ่นดินไหนที่ยื่นออกมา มักจะมีดินไหลมาเกาะมาพอกเพิ่มเป็นสันเป็นเนินดิน หากแผ่นดินตรงไหนถูกน้ำกัดเซาะลึกเข้าไป ก็จะถูกกัดเซาะตลอดไป เปรียบเหมือนคนร่ำรวยอยู่แล้วว่า เขาก็มักจะหาทางเพิ่มพูนเงินที่มีให้มากขึ้นไปเรื่อยๆ ส่วนคนยากจนยิ่งหาเท่าไหร่ ยิ่งไม่พอกิน ทำอะไรก็ขาดทุนอยู่ร่ำไป มีรายจ่ายเพิ่มมากขึ้นตลอด ถ้าหากเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและติดตามชมคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ